วิธีการออกแบบวงจร ควบคุมนะครับ วงจร ควบคุม นิวเมติกไฟฟ้า แบบ cascade นะครับ3กระบอก นะครับวงจร <coughs> รีเลย์ด้านล่างหรือวงจรควบคุมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ วงจรนี้ก็คือเป็นวงจรแยกสัญญาณแบบ4กลุ่ม นะครับ4กลุ่มรู้ได้ไงมัน4กลุ่มก็มันมีรีเลย์4ตัว เพราะฉะนั้น เงื่อนไขยังไม่ต้องรู้อ่ะ สิ่งที่คุณควรจะใส่ก่อนเลยแล้วก็ใส่ได้เลย นะครับอย่างแรกวาง limit switch ตรงนี้ก่อน S1 S2 S3 S4 S5 S6 ลงแล้วใช่ไหมถ้าลงแล้วพยักหน้า โอเคมีคนลงแล้วใครไม่ได้ลงดูรูปแล้วก็เขียนไปแป๊บเดียวก็เสร็จ เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ก่อนเลย นะครับ สิ่งที่มันจะต้องเหมือนกันเงื่อนไขไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้า4กลุ่ม ถ้า4กลุ่มคุณเขียนตรงนี้ก่อนเลยครับนี่ตรงนี้รีเลย์ตัวนี้ ให้เป็น K1 K2 K3 K4 เขียนเลยครับ ไม่ว่าเงื่อนไขจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ต้องเรียง K1 K2 K3 K4 ไม่เรียงได้ไหมไม่เรียงก็ได้ แต่ออกแบบมันจะยุ่งจะงง แนะนำให้แบบนี้ก่อน นะครับ เอาเขียนเลย เสร็จยังเสร็จแล้วพยักหน้า เพราะว่าถ้าเปิดกล้องเสียงครูมันจะกล้องเข้าไปด้วยถ้าเปิดไมค์เสียงมันจะกล้อง เสร็จแล้วสิ่งที่ควรเขียนต่อ ถ้าตัวล่าง K1 ตัวนี้ก็ K1 เห็นไหม แล้วตัวนี้ก็ต้อง K1 เห็นไหมครับหน้าสัมผัสตัวนี้ นะครับถ้าตัวล่างนี้ K1 ตัวนี้ก็ K1 ตัวนี้เอาไว้ล็อกตัวนี้ เอาไว้ทำงานให้มันทำงานเรียงลำดับถ้าไม่มีตัวนี้มันจะทำงานข้ามหน้าข้ามตากันนะครับ ต่อไปตัวนี้ K2 ใช่ไหมตัวนี้ K2 ตัวบนนี่ก็ต้อง K2 ตัวนี้ก็ต้อง K2 ใส่เลย ไม่ว่าวงจรจะมีกี่กลุ่มหลักการจะเป็นแบบนี้ ถ้าตัวนี้รีเลย์ตัวที่3 K3 ตัวนี้ก็ต้องเป็น K3 ตัวนี้ก็ต้องเป็น K3 เห็นไหม ตัวสุดท้ายตัวนี้เป็น K4 ตัวนี้จะเป็น K4 แล้วก็จบแค่นี้ ส่วนไอ้3ตัวหลังตัวนี้ก็คือเป็นตัวกลุ่มนะครับ K1 K2 K3 K4 มันเป็นกลุ่มที่จะต้องไปต่อกับ solenoid valve เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะครับ ตรงนี้เสร็จยังตรงนี้เสร็จยัง เสร็จพยักหน้าด้วย ไอ้วัสุรัตน์ฟื้นแล้วใช่ไหมเนี่ย แหมวันสุดยอดเลยวันนี้ มาทันด้วย ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับมาใส่ตัวบนตัวนี้มาใส่ตัวบน ตัวนี้จะเป็น K2 นะครับก็คือเมื่อ K2 ทำงานหน้าสัมผัสตัวนี้จะเปิดก็จะมาตัด K1 มันก็จะเรียงไปครับ มันจะไม่ได้เริ่มที่ K1 นะมันจะเป็น K2 K3 K4 K1 มันจะเรียงแบบนี้ครับ ถ้า5กลุ่ม6กลุ่ม7กลุ่ม8กลุ่มตัวนี้ก็จะเป็น K2 K3 K4 K5 K6 นะครับแล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็น K1 เสมอ โอเคไหม สิ่งที่ต้องทำแล้วเหมือนกันก็คือเนี่ยแบบเนี้ย เงื่อนไขจะเป็นอะไรไม่รู้แต่สิ่งที่จะต้องทำเหมือนกันคือแบบนี้ เสร็จยัง เสร็จยังครับ ถ้าเสร็จแล้วมาดูเงื่อนไขดีกว่า มาดูเงื่อนไขเอาตรงไหนดี เงื่อนไขตัวนี้เอาเขียนเงื่อนไขไว้ก่อนเขียนเงื่อนไขไว้ก่อนเขียนตรงไหนก็ได้ของคุณน่ะ นะครับ แล้วเงื่อนไขผมแบ่งอย่างนี้ครับ
จะเพิ่มกระดาษ
มันไม่เห็นไอ้นี่ เขาเพิ่มแล้วมันต้องดูไอ้นี้ด้วย อันนี้กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ นะครับเขียนนี่เลยครับเขียนตามผมครับ A บวก B บวก B ลบ C บวก C ลบ A ลบ ถ้าใครยังไม่รู้ว่า A บวกคืออะไร A คือกระบอกสูบตัวแรกตัวนี้ครับเนี่ย A คือกระบอกสูบตัวนี้นี่คือกระบอกสูบ B C หรือกระบอกสูบ1 2 3เรียงไปแบบนี้ บวกบวกก็คือก้านสูบเคลื่อนที่ออก บวกคือก้านสูบเคลื่อนที่ออกลบคือก้านสูบเคลื่อนที่เข้า เพราะนั้นเท่าที่ดูจากทำข้อสอบนะครับ หลายคน ยังงงกับเรื่องนี้งงกับเรื่องอะไร งงกับเรื่องว่า A บวกไปชน <coughs> A บวกไปชน limit switch หมายเลขอะไร หรือ A ลบกลับมาชน limit หมายเลขอะไรคนยังงงอยู่ อ่ะทีนี้ลองดูนะครับ คุณลองดูนะ ดูตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ย A บวกต้องทำความเข้าใจก่อน A บวกก็คือก้านสูบเนี่ยออกมา ชน limit หมายเลขอะไรครับ ตรงนี้เอาเปิดไมค์ดูอ่ะเปิดไมค์ก่อนแป๊บหนึ่งเปิดไมค์ทุกคนเลย แล้วช่วยผมตอบด้วยนะ A บวก A บวกไปชน limit หมายเลขอะไรครับ ตัวเนี้ยอะไร
S2
S2 B บวกชน S อะไรครับ
S4 ครับ
B บวกชน
S4
S4 ถูกไหม C บวกชน S อะไรครับ
S6 ครับ
หกครับ
S6 แล้วถ้า C ลบอ่ะ
ครับ
C ลบชน S อะไรนะ
S5 ครับ
5
S5
S5 B ลบ
S3
S3 ถูกไหม A ลบ
S1 ครับ
หนึ่ง
S1 โอเคนะ ทีนี้ ในการออกแบบ step แรกก็ เสียงของใครวะใครเปิดพัดลมปะ จะซ่า มีใครเปิดพัดลมใส่โทรศัพท์อ่ะ
ไม่ครับ
มันเสียงมัน
ผมไม่ได้เปิดครับ
ไม่เป็นไรทีนี้ โอเคหายละ มันปิดไมค์ ปิดไมค์เลยก็ได้ครับปิดไมค์เลย ขั้นตอนต่อไปคือคุณต้องเขียนตัวนี้นะครับเขียนตัวนี้ มาสอนเขียนตัวนี้ก่อนแล้วกัน เมื่อกี้อะไรวะ A บวก B บวก B ลบ C บวก เขียนตรงนี้นะ ที่แบ่งตรงไหนวะ
B ลบ A
ตรงนี้เนาะ ทีนี้ก็มาเขียนตรงนี้ครับสิ่งสำคัญเลยเนี่ยนะ step ต่อมา เอาเป็น step ที่2ก็ได้นะเมื่อกี้ step ที่1ก็คือไปเขียนอะไรไว้ตรงนี้ step ที่2ก็คือ ตรงเงื่อนไขเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องเขียนตรงนี้ให้ถูกถ้าเขียนไม่ถูกจบเลย มาเขียนอะไร เขียนว่าเนี่ย A บวกเนี่ยไปชนอะไร A บวกก็ไปชนเมื่อกี้ชน S2 ถูกไหม A บวกเนี่ยไปชน S2 B บวก S4 B ลบ S3 C บวก S6 C ลบ S5 A ลบ S1 ตรงนี้ โอเคไหม เขียนผิดป่ะวะ
S5
ฮะ
ต้องเป็น S5
นี่ค่ะ
การเขียน C 5
S5 โอเคไหม step ที่สอง step ที่สองเขียนเลยครับเขียนตรงนี้เขียนเสร็จยังเขียนเสร็จพยักหน้าด้วย ที่จะได้เปิดไมค์เสียงมันกวนมันก้อง เขียนยางกฤษดานี่มาแต่ ไปไหนทำไมปิดกล้องเลย ที่แตกเหรอ
เปล่าครับเปล่าครับ
อ๋อเห็นฝ้าเหรอนึกว่ากระเบื้องห้องน้ำ เขียนยังตัวนี้เขียนยัง เขียนเสร็จแล้ว ให้คุณ วง สวิตช์ ตรงเส้นตรงนี้วงเลยครับสวิตช์ตรงเส้นนะเฉพาะตรงเส้นนะครับ เฉพาะตรงเส้นนะตรงเนี้ย นะครับ มันมีเหตุผลว่าจะวงไว้ทำไม สวิตช์ตรงเส้นตัวนี้คือสวิตช์ limit switch ที่ทำหน้าที่เปลี่ยนกลุ่ม นะครับเปลี่ยนกลุ่ม เฉพาะตรงเส้นนะเฉพาะตรงเส้นตัดนะครับเนี่ยเฉพาะตรงเส้นตัดตรงนี้นะวงไว้เลยมันก็จะมี S2 S อะไรครับ S6 แล้วก็ S5 ใช่ไหม S ไอ้โทษทีไม่ใช่2 S4 S6 S5 เราจะมาใส่ตรงไหนครับ ถ้าไม่คิดอะไรมาก นี่เลยครับ มันจะเริ่มต้นที่กลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยเห็นไหม มันจะมีอยู่3ตัวเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้นี่เลยครับ S2 S แล้วนะ S6 S5 ใช่ไหม เฮ้ยกูไปเขียน S2 อีกแล้วไหม S4 S6 S5 เอาตามที่เราวงไว้เอาตามที่เราวงไว้นี้นะครับ S4 S6 S5 เดี๋ยวต้องใส่แว่นละ <coughs> โอเคไหม ทำไมต้องใส่ตัวนี้ครับเพราะ limit switch ตัวนี้มันทำหน้าที่ limit switch ตัวนี้นะตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ มันทำหน้าที่เปลี่ยนกลุ่มไฟฟ้าจากกลุ่มที่1เป็นกลุ่ม2 limit ตัวนี้ทำหน้าที่เปลี่ยนจาก2ไป3 limit ตัวนี้เปลี่ยนจาก3ไป4เนี่ยครับที่เราวงไว้เนี่ย แล้วตัวสุดท้ายคือ S1 ตัวสุดท้ายคือ S1 S1 ใส่ตรงไหน S1 เป็นตัวที่ทำให้วนลูปหรือวนรอบการทำงานวนรอบต่อเนื่องเพราะฉะนั้น S1 ตัวสุดท้าย นี่จะใส่ตรงนี้ S1 ตัวสุดท้ายจะใส่ตรงนี้ลองดูนะครับ นี่คือหลักการนะทีละ step นะครับ ลองใส่ไปเลยครับลองใส่ไป โอเคเสร็จยังตรงนี้ก็ใส่ได้เลยครับตรงนี้เป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับเขียนเป็น ST ก็ได้สตาร์ทนะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มเนี้ย เนี่ยในวงจรตรงนี้เราจะใส่หมดแล้วก็เหลือแค่ตรงนี้ถูกไหมเหลือแค่ตรงนี้ที่จะมาใส่กัน ทวนอีกนิดนึงนะทวนอีกนิดนึงนะครับ สิ่งที่ควรทำอันดับแรกก็คือ ถ้าได้โจทย์มาหรือเขาให้เขียนใหม่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ไล่มา K1 พวกนี้นะครับ K1 2 3 4 ใส่พวกนี้ ใส่ให้เรียบร้อยก่อน นะครับ step ต่อมาก็คือ ก็มาเขียนในตัวนี้ เขียนเงื่อนไขที่เขาให้มา เขาจะต้องแบ่งกลุ่มมาให้นี่คือกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4เมื่อเขาเขียนเงื่อนไขมาให้แล้ว หรือให้เงื่อนไขมานะครับ แบ่งกลุ่มมาแล้ว ถ้าเขาไม่แบ่งกลุ่มมาให้เราก็ต้องมาแบ่งเองการแบ่งก็คือเอาตัวเนี่ยกระบอกสูบตัวเดียวกันเนี่ยที่มันอยู่ติดกันนะแบ่งออกจากกันซะอย่างเงี้ยนะครับแบ่งออกจากกัน อันนั้นที่นี้ครูแบ่งมาให้เป็น4กลุ่ม เมื่อแบ่งอันนี้มาเสร็จนะครับ step ที่3 step ที่3ก็คือเขียนเนี่ยครับเขียนสวิตช์ตรงนี้ การเขียนสวิตช์ตรงนี้ก็ต้องสัมพันธ์กับอะไรครับต้องสัมพันธ์กับตรงนี้ด้วยนะว่าสัญลักษณ์ตรงนี้เราเขียนอะไรไว้ เราเขียน S1 S2 S3 S4 S5 S6 เราเขียนไว้เราก็ต้องมาดู ว่า A บวกมันออกไปชนอะไร นะครับ ครูบางคนหรือโจทย์บางโจทย์หลอกอาจจะไม่ใส่ S1 2 3 4 5 6 อาจจะใส่ S3 S2 S1 S5 อันนี้คือหลอก แต่เราก็ต้องดูว่า A บวกมันออกไปชนอะไรใช่ไหม A ลบกลับมาชนอะไรเราก็ต้องดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้ ซึ่งมันจะต้องสัมพันธ์ กับที่เรามาเขียนตรงนี้เมื่อเราเขียนตรงนี้เสร็จ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ขั้นตอนที่4นะให้คุณวงนะครับวงกลม limit switch ที่อยู่ตรงอะไรครับตรงเส้นตัดตรงเส้นแบ่งกลุ่ม นะครับมันก็จะเรียงไป ตัวแรกตัวที่1 2 3แล้วก็ตัวสุดท้าย พอวงแล้วทำไงพอวงแล้วก็เอามาใส่ ถ้าไม่คิดอะไรมาก ก็มาใส่ตรงนี้เนี่ยมาใส่ตรงนี้ มันก็จะไล่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เนี่ยสามตัวแรกเนี่ย นะครับสามตัวแรก S4 S6 S5 แล้วตัวสุดท้าย ตัวนี้ มันจะต้องมาใส่ตรงนี้ มันต้องมาใส่ตรงนี้ใส่เพื่อให้วนลูป ทีนี้ <coughs> ก็มาดูตรงนี้ ก็มาดูตรงนี้ กลุ่มหนึ่งมีกี่ step กลุ่มหนึ่งมี A บวกกับ B บวกมีสอง step การทำงานใช่ไหม เพราะนั้นต้องใช้ solenoid สองตัวเพราะนั้นกลุ่มที่หนึ่งคุณก็แยกเป็นสองสาขาแบบนี้ นะครับแยกเป็นสองสาขาแบบนี้ สาขาแรกตัวแรก ต่อกับ solenoid เลย ต่อกับ solenoid เลยสาขาที่สอง ต่อกับ solenoid เหมือนกันแต่ต้องต่อผ่าน limit switch หนึ่งตัว แล้วค่อยต่อกับ solenoid แบบนี้ แล้วก็มาเขียนสัญลักษณ์ของ solenoid ตัวแรกคืออะไรครับ A บวกใช่ไหม สาขาที่สองก็ต้องเป็น B บวกเพราะฉะนั้น A บวก ตรงนี้ Y อะไรทำงานคุณก็มาดู A บวกก็คือต้อง Y 1ทำงานถูกไหมครับ B บวกก็คือต้อง Y 3เพราะนั้น ก็ตรงนี้ก็ใส่ไป Y 1กับ Y 3แล้ว limit ตัวนี้ล่ะ limit ตัวนี้ก็มาดูจากตรงนี้เลยครับเนี่ย A บวกมันไปชนอะไรอะ ไปชน S 2ใช่ไหมเพราะนั้น ตัวนี้ก็จะต้องเป็น S 2 limit switch ที่ใส่ตรงนี้ limit switch ที่ใส่ตรงนี้ มันจะต้องไม่ใช่ ไอตัวที่เราวงกลมไว้ตรงเส้นตอนแรกอ่ะมันจะต้องไม่ซ้ำกัน นะครับ อันนี้ชุดแรกนะครับ ลองดูนะถ้าเขียนตามไปด้วยได้เลย ต่อไป กลุ่มที่สองกลุ่มที่สองเราก็ต้องมาใช้ตรง K2 เนี่ยเพราะอันนี้มันกลุ่มหนึ่ง อันนี้มันกลุ่มสอง กลุ่มสองก็มีสอง step ถูกไหมครับก็คือ B ลบกับ C บวก เขียนไว้ตรงนี้ก็ได้ B ลบกับ C บวก หลักการเดิมครับตัวแรกตัวซ้ายมือเนี่ย B ลบเนี่ย คุณต่อกับ solenoid ได้เลย คุณต่อกับ solenoid ได้เลย ส่วน C บวก ต่อกับ solenoid แต่ต้องมี limit switch มาขวางหนึ่งตัว แบบนี้เห็นไหมครับ ทีนี้ B ลบคุณก็มาดูสิครับ B ลบ B ลบ B ลบใช้ y 4 C บวกใช้ y 5ใช่ไหม ตามรูปนี้นะครับ B ลบใช้ y 4 y 5แล้วลิมิตตัวนี้ หมายเลขอะไร เราก็ต้องมาดูตรงนี้ครับเนี่ย B ลบมันออกไปชนอะไรอ่ะ มันออกไปชน S3 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องเป็น S3 ก็คือต้องให้ B ลบเนี่ยทำงานก่อนมันจึงจะมาชน S3 แล้วทำให้ C บวก ตอนนี้ <coughs> ต่อไปกลุ่มที่3กลุ่มที่3มีตัวเดียวกลุ่มที่4มีตัวเดียว กลุ่มที่3มีตัวเดียวกลุ่มที่3คือ C ลบกลุ่มที่4คือ A ลบ เพราะนั้นกลุ่มที่3ไม่ต้องมี limit switch มาขวางต่อเข้าไปได้เลยครับต่อกับ solenoid ตรงๆได้เลย ตรงนี้ก็ต่อกับ solenoid ตรงๆได้เลยถ้ามีตัวเดียวในกลุ่มนะครับต่อเข้าไปได้เลย C ลบ C ลบ Y เลยครับ Y 6ใช่ไหม A ลบ Y 2รู้ได้ไง มาดูครับ C ลบ C ลบคือ Y 6นะ A ลบคือ Y 2ตอนเขียนไปวงด้วยก็ได้ เราจะได้รู้ว่ามันเหลือตัวไหนบ้างนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้วงจรประมาณนี้ของครูจะดูเลอะเทอะหน่อยเพราะเขียนวงอะไรไปมั่วเลย นะครับ แล้วสิ่งที่ควรทำอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นการเขียนแบบในกระดาษ มาดูลิมิตตรงที่อยู่ตรงหัวนะครับก็คือ S1 S3 S5 limit switch ทั้ง3ตัวเนี่ย S1 S3 S5 เนี่ย สัญลักษณ์มันจะต้องเปลี่ยน S1 ตัวนี้มันจะต้องเป็น ปิดแล้วก็สัญลักษณ์แบบถูกกด ก็คือเอาหน้าสัมผัสเปิดมานั่นแหละ แต่มันอยู่ตรงหัวปุ๊บมันจะถูกกด นะครับ S3 อยู่ไหนเอ่ย S3 ตรงนี้ก็ต้องเขียนเป็นแบบนี้ครับเขียนเป็นปิดนะครับ เขียนเป็นปิดแล้วก็มีสัญลักษณ์ว่าถูกกด S5 ตรงนี้เหมือนกัน สัญลักษณ์ปิด แล้วก็เหมือนถูกกดสัญลักษณ์แบบนี้ครับเนี่ยแบบนี้ สัญลักษณ์แบบนี้ นี่คือถูกกดแล้วกลายเป็นปิดสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แต่ถ้าคุณทำในซอฟต์แวร์มันไม่ใช่ปัญหา พอคุณใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมคุณใส่ limit ตัวนี้ใส่ระยะเข้าไปปุ๊บมันจะกดให้คุณเองอัตโนมัติ แต่ในการเขียนมือเนี่ยการเขียนด้วยมือเนี่ย มันจะ ต้องเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ก็ step ก็จะมีประมาณนี้นะครับ step ก็จะมีประมาณนี้ ครั้งที่แล้วที่สอบกันแล้วไม่ค่อยได้ก็คือหนึ่ง ใส่ตรงนี้ไม่ค่อยถูกเนี่ย K1 K2 K3 K4 เนี่ยพวกนี้ ไม่ค่อยถูกซึ่งจริงๆมันก็เหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับถ้า4กลุ่มก็ใส่แบบนี้ ถ้า5กลุ่มก็ประยุกต์ใช้วิธีการเดียวกัน มันถ้า4กลุ่ม5กลุ่มคุณได้นะครับ จะ10กลุ่มหรือ100กลุ่ม <coughs> มันก็ได้ มันมีหลักการค่อนข้างตายตัวอยู่นะครับไม่ใช่สเปซสปะหลักการค่อนข้างตายตัวอยู่แต่ต้องทำความเข้าใจกับมันสักนิดนึงนะครับ ค่อยๆทำความเข้าใจ ครูคิดว่าพวกเราน่าจะทำได้ล่ะนะครับด้วยวุฒิภาวะแล้วก็สมองน่าจะทำได้เพราะมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย ถ้าไม่ได้ก็ขอให้ถามแล้วกันไม่เกินความสามารถแน่นอน <coughs> มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมาย บางคนเห็นวงจรที่มันยุ่งๆเลยอุ้ยอะไรว่าแม่งเยอะแยะเลยไม่เอาละ ไม่ได้นะครับ ปัญหานิดเดียวเองปัญหาแค่นี้คือปัญหานิดเดียวนะฝึกแก้ปัญหาไว้แล้วเวลาไปเจอปัญหาในชีวิตปัญหาที่มันใหญ่กว่านี้นะครับเราจะได้ไม่หนักมาก จะได้ชินกันก่อนนะเจอปัญหาอย่างนี้อย่างนี้ค่อยๆแก้แก้แก้ไปพอเจอปัญหาใหญ่เราก็จะไม่ซีเรียสมากนะครับ <coughs> ปัญหาในห้องเรียนเนี่ย คุณแก้ไม่ได้ ก็มีเพื่อนเพื่อนแก้ไม่ได้ก็มีครูเป็นที่ปรึกษา แต่ถ้าเป็นปัญหาชีวิตเนี่ย มันยุ่งนะ ปัญหาชีวิตมันจะยุ่งมันจะแก้ยาก ครูเองก็ช่วยไม่ได้อะนะครับ บางคนก็ถึงขั้นต้องไปหาหมอปลาอะไรเงี้ยนะไปให้หมอปลาอ้วกสักทีนึงถึงแก้ได้อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มีที่พึ่งเท่านั้นอยู่ <coughs> เมื่อก่อนก็ หลวงพ่อคูณใครมีทุกข์มีอะไรก็ไปให้หลวงพ่อคูณช่วยเคาะหัวช่วยอะไรเงี้ยนะหลวงพ่อคูณท่านก็เมตตาทำให้ทุกคนนะครับกลับมาก็สบายใจก็ มี พลังในการ แก้ปัญหาต่อไปเนี่ยนะ มายุคนี้ก็ เกจิก็ไม่รู้ใครบ้างนะก็ไม่นั่นเท่าไหร่ อ่ะก็ค่อยๆแก้ไปนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ยกตัวอย่าง เพิ่มอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ลองทำดูนะครับถ้าทำได้ก็คือก็ ถือว่า โอเคละประสบผลสำเร็จ วิดีโอนี้เดี๋ยว จะลง YouTube ไปด้วยนะครับใครที่ไม่เข้าใจก็ กลับไปทบทวนอีกรอบหนึ่งหรืออีกหลายๆรอบก็จะดี